งานไลฟ์สดในรอบต่อไปสิเกิดขึ้นอีกเมื่อใดนะคะทางบอสมันสิจัดขึ้นเมื่อใดอีกนะคะบ่ว่าสิเป็นจงไฟแพร่สารแหน่ Channel บ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะทางบ้านพักพี่น้องก็ติดตามความเคลื่อนไหวทางเพจหมอลำนามวิหค แล้วก็เพจบ้านหมอลำนามวิหคหรือ Facebook ของหัวหน้านกพงศกรนะคะเฟซพงศกรแสนปากดี Facebook น้องยูกิเพ็ญผกา ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube ของศิลปินหลายๆ คนที่เฮ็ดช่อง YouTube บ่ว่าสิเป็นน้องโบจันทิพย์บ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube หมอลำนามวิหคไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะซึ่งเป็นช่องของน้องเองครับพี่น้อง แล้วก็ช่อง YouTube ของยายไฝช่อง YouTube นางเอกพระราวนภาพรน้องแบงค์นนทชัย อีกหลายๆ ช่องค่ะ ช่องนุแพรสารเนโช นุแพรสารเน Channel นะคะของบอสนุกับกำนันแพรนะคะฝากพี่น้องติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้นะคะ อาจสิเล่าไปบ่หมดนะคะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงพี่น้องทุกๆคนค่ะ ศิลปินเฮาสิยืนหยัดอยู่ได้ในวงการในช่วงนี้ก็ย้อนกำลังใจจากพี่น้อง แรงน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องที่มอบให้มาศิลปินเฮาก็จังยิ้มสู้แล้วก็ยืนหยัดอยู่ต่อไปได้ นะคะยายไฝกับสัญญาว่าสิสร้างสรรค์ผลงานนะคะมาฝากมาตอนพี่น้องในอนาคตต่อไปขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า